แก้มแอนแนนพามาลอง
แก้มแอนแนนพามาลอง
สวัสดีค่ะ แก้มแอนแนนพามาลอง EP นี้เรานั่งรถไฟฟ้ามาลงที่สถานีทองหล่อนะคะ เพื่อจะตามหาร้านอูเมโนะฮานะที่ซอยสุขุมวิท 13 จ้า ลงสถานีทองหล่อออกทางออกที่ 3 นะคะทุกคน จากนั้นก็นั่งวินมอไซค์ต่อไปเลยจ้า เข้ามาในนิฮอนมูระมอ ร้านอูเมโนะฮานะจะอยู่ที่ชั้น 3 นะคะ ส่วนบรรยากาศในร้านจะเป็นเยี่ยงไรนั้น ติดตามชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับเราแก้มแอนแนน
แก้มแอนแนนพามาลอง ค่ะ แล้วก็เราตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านอุมิโนะฮานะนะคะ สาขาทองหล่อ 13 นะคะ ซึ่งวันนี้เราได้รับภารกิจจากทีมซังนะคะ ให้มาทานอาหารญี่ปุ่นนะคะ เป็นเมนูที่เกี่ยวกับฟองเต้าหู้ หรือเป็นเมนูที่เกี่ยวกับเต้าหู้เลยนะคะ
ร้านจะเป็นยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราสองคน <laughs> ส่วนบรรยากาศที่ร้านนะคะ ในร้านจะเป็นยังไงนั้น ตามไปดูกันเลยค่ะ บรรยากาศในร้านก็จะเป็นสไตล์มินิมอล เรียบหรู เหมือนหลุดไปที่ประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ ตอนนี้เหมือนเรามาบ้านที่ญี่ปุ่นสมัยโบราณเลยค่ะ ซึ่งจุดเด่นของร้านนี้ก็จะเป็นต้นดอกบ๊วย ที่ตั้งอยู่ตรงกลางร้าน และชื่อร้านอูเมโนะฮานะก็แปลว่าดอกบ๊วยนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาชิมอาหารญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งจะเป็นอาหารญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นมากๆเลยนะคะ ซึ่งเป็นอาหารประเภทคาเซกินะคะ ซึ่งของเราเนี่ยจะสั่งเมนูนี้ นี่นะคะ ชื่อว่าเมนูอุเมโนะฮานะเซนนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเมนูนะคะ นาโกมิเซนนะคะ
ไหนคะ
นี่ค่ะ
ที่ร้านอูเมโนะฮานะนี้จะเสิร์ฟอาหารแบบไคเซกิ คอร์สอาหารดั้งเดิมที่เสิร์ฟแบบจานต่อจาน ซึ่งเชฟก็จะคอยดูแลและเสิร์ฟอาหารให้เราได้ลิ้มรสชาติอาหารทีละจาน ในแต่ละเซตอาหารก็จะมีครบรสเลยค่ะ ทั้งต้ม นึ่ง ทอด ซุป เรียกได้ว่าครบรสเลยจ้า และ signature ของที่ร้านก็จะเป็นฮิกิอาเกะยูบะ ฟองเต้าหู้สดที่เราต้องต้มเอง จะเป็นยังไงนะ แต่เอ๊ะก่อนทานอาหารทุกครั้งเราจะต้องพูดว่ายังไงนะแนนนี่ซัง
ทีมซัง อิตาดากิมาสึ เดี๋ยวเราลองชิมกันเลยนะคะ มันจะหนึบๆนะคะ ตัวตรงนี้ค่ะ เต้าหู้ใช่ไหม เป็นเยลลี่อะค่ะ มันจะเป็นเหมือนนม มีความเป็นนมนะคะ แล้วก็ ตัวสีเหลืองๆที่เป็น ซอสท็อปปิ้งข้างบนนะคะ มันจะรสชาติเค็มๆหวานๆนะคะ แล้วก็จะมีความมันๆของไข่ อร่อยค่ะ
ไปเลยค่ะ เปรี้ยว เค็ม เย็น แล้วก็หวานตามนิดๆ
มีความหอมนะคะ อันนี้จะเป็นไข่ตุ๋น เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะคะ
โหควัน
คือแบบ ละลายในปากอะค่ะ แล้วคือแบบว่ากินแล้วก็กลืนเหมือนมันกลืนลงไปอัตโนมัติไม่มีแบบ มันเหมือนเรากินน้ำไปเลยอะค่ะ ความนุ่มของมันอะเห็นมันเป็นเยลลี่อย่างนี้นะคะ อันนี้คือไข่ตุ๋นนะคะ
อันต่อมา มันจะเป็นแบบ มันจะมีความจืดแล้วก็หวานนิดๆของเต้าหู้ แต่ว่ามันจะมีแบบวาซาบิ ตัดเข้าไปแล้วก็แบบ ทำให้เราตื่นตัวแบบ เพื่อที่จะทานอาหารเมนูถัดไป ตอนนี้วาซาบิเล่นงานฉันแล้ว
เป็นยังไงคะ เต็มปากเต็มคำ
เหมือนแบบ ลงเรือไปหาแล้วก็ ผ่ากินตรงนั้นแล้วก็ กินเลยแบบดีมากอะค่ะ คือ มันพรีเมียมอยู่แล้วเนาะ
ตัดก่อน
ตายแน่
ร้องไห้ทำไม <laughs> ร้องไห้ทำไมคะ
คือ วาซาบิของเขาคือมันวาซาบิเลยอะค่ะ
ของแท้เลยนะแบบ
นิดนิดเดียวคือแบบ
ขึ้นแต่มันขึ้นแป๊บ
อร่อย
อันนี้คือมันปื๊ดเดียว
เดี๋ยวให้แนนนี่ลองมั่ง
ปื๊ด
อ๋อเหรอ
พอแล้ว ตะเกียบเล็กมาก เอาเลยนะคะ หนึ่งสองสาม อืม จะมีสาหร่าย เอาแล้วนะ เค็ม สาหร่ายเขาจะเค็มอะค่ะแล้วก็
ค่ะสาหร่ายก็ต้องเค็มค่ะคุณ
อันนี้เป็นขนมจีบญี่ปุ่นนะคะ เป็นคำเดียวเลยนะคะ อย่าตกใจนะ
ช่วยไม่ได้
ใช่ค่ะ รสชาติก็ เหมือนขนมจีบแต่ว่า เขาจะมีความนุ่มละมุนลิ้น ยังไงคะแม่จะตีลังกากินไหมคะ
มันแบบ ต้องแบบ
อะยังไงคะ
อ้าปากไม่ได้อะ
ระวังย้อยนะคะ <laughs> ระวังย้อยปาก ยังไงบ้างคะ
ร้อน มันเป็น
คือจริงๆมันเป็นเต้าหู้ปะ
ใช่มันเป็นเต้าหู้ผสมกับ ปลาน้ำซุปเขาแบบมันฉ่ำแล้วมันแบบ ช่วยให้เราแบบ เจริญอาหารอะ เหมือนจะเลี่ยนนะ แต่ก็ได้อยู่ไม่นะแปลว่าได้อยู่ได้อยู่แปลว่าไม่ได้อ๋อ
ไม่ ได้อยู่แปลว่าไม่ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
ต้องบอกว่าได้นะ
ได้นะได้ อันนี้นะคะ จะเป็นที่บีบเลมอนนะคะ น่ารักมาก อยากได้ แล้วเราก็จะบีบ ใส่อันนี้นะคะ อ้าว อ๋อ อย่างนี้ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ อันนี้ด้านในจะเป็นปลานะคะ ลองชิม
คำเดียวเลยเหรอคะคุณ
มันหนุบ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  อันนี้นะคะ เหมือนลูกชิ้นนะคะ มาใกล้ๆสิจ๊ะ
แค่สิจ๊ะ
ตรงนี้เป็นเต้าหู้นะคะ อันนี้ซอสส้ม ส้มยู
โยสุ
<laughs> ส้มยูสุ อันนี้จะเป็นผักนะคะ มันหนึบอะค่ะ จริงๆมันคือในตระกูลเดียวกับดังโงะนะ ดังโงะที่เราเคยไปกินอะ แล้วก็ลองชิมผัก
เคยไปกินตอนไหน
<laughs> อันนี้ก็จะออกผัก
99%ไม้กินไม่ได้นะคะ หลักๆก็คือเมนูแต่ละเมนูจะเป็นเต้าหู้แล้วก็จะเอาไปแบบ
ไปผสมกับส่วนผสมมัน
เป็นปลาไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ ยูสุ กับผัก อืม
เฮ้ยไม้กินไม่ได้
เขามีความแบบ พิถีพิถัน ร้านเนี้ยก็คือแบบ เขาจะใส่ใจทุกรายละเอียดให้เรารู้สึกว่าเราแบบ เป็นแบบเจ้าหญิงเป็นแบบ
เป็นเจ้านายเลยอ่ะ
เป็นเจ้านายค่ะ
อันนี้นะคะ เขาจะแนะนำให้ทานเป็นซุปผักก่อนนะคะ เพราะว่ารสชาติจะอ่อน รสชาติจะอ่อนกว่า ทานแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นซุปหมู เขาก็จะมีถ้วยแยกมาให้เรานะคะ
ช่วยจาน ปรุงเราก็ต้องแบบ
อ๋อ ขาดไม่ได้นะคะ เมื่อสักครู่นะคะ ที่เป็น เครื่องปรุงอะค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นซอสโชยุนะคะ
ซอส
อันนี้จะเป็นพริก7สีค่ะ อันนี้พริกไทยค่ะ อันนี้เป็นเกลือนะคะ เกลือญี่ปุ่น อันนี้ก็จะเป็นผง
เผ็ดซ่า
คล้ายๆหม่าล่าค่ะ แต่ว่าจะเผ็ดซ่า
ๆนิด
เดี๋ยวเราลองปรุงรสดูนะคะ ดูว่ามันจะรสชาติยังไง แต่ก่อนอื่นที่จะปรุงรสนะคะ ขอชิมดูก่อนนะคะว่า original เขาให้มารสชาติจะแบบไหนนะคะ อันนี้จะรู้สึกเค็มหวาน ลองใส่ผงหม่าล่านะคะ อันนี้เป็นผงหม่าล่านะคะ มันจะเหมือนเครื่องเทศอะ พวกผงพะโล้อะไรพวกเนี้ยเหมือนพวกอบเชยอะ แต่ว่ามันมีความเผ็ดซ่าอยู่ที่ลิ้นเนี่ย ตอนนี้คือแบบชาลิ้นชาเผ็ดๆ อันนี้เป็นพริก7สี มณี7แสงนะคะ
นี่ก็ได้ที่แล้วนะคะ
จริงๆแล้วมากินได้แล้วนะ
นี่นะคะ
<laughs> ทำใจก่อนกิน
ร้อน
เฮ้ย
ร้อน ดีมากอ่ะ หอมเนยแบบ แล้วอันเนี้ยมันเหมือนแบบมีขิงมีอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาปั่นกับ อะไรนะโชยุอ่ะ
อันนี้ถั่วลันเตา กินให้หมดอย่าให้เหลือนะคะ
อันนี้
เดี๋ยวค่ะ
กินไม่ได้
กินไม่ได้ค่ะ
กินไม่ได้ โอเค one two three
คำเดียวเลยก็ได้
ปลาเขาเนี่ย มันจะเค็ม มันจะเค็มๆเพราะว่ามันย่างเกลือแล้วบวกกับที่เราแบบบีบมะนาวราดลงไปอ่ะ
มันก็จะเค็มเปรี้ยวเค็ม
บีบเลมอน เลมอนนะคะนักเรียน ค่ะ อืม ดีมากค่ะ นี่นะคะ
ใช่ไหมคะ
แล้วก็
แตงไม่เค็มค่ะ
คือมันเค็มเค็มเค็มตรง เมื่อกี้ไปแล้วนะคะก็จะตัดด้วยอันนี้แตงกวา ดอง
แตงกวาไม่เค็มนะคะ ถ้าแตงกวาเค็มกว่านี้ก็ไม่ไหวแล้วนะคะ
แล้วก็อันนี้ เป็นเครื่องเคียง มันเหมือน
มันเป็น ชีสเต้าหู้อะค่ะ มันจะคล้ายๆผักโขมอบชีสแต่อันเนี้ยมันเป็นเต้าหู้อบชีส
เขาขอชิมด้วยนะอย่างเงี้ย อ๋อ
รสชาติจะเป็นครีมนะคะ แล้วก็จะหอมชีสมากนะคะ จะจืดๆ แล้วก็จะมีความเป็นรสชาติของชีส อร่อยค่ะ อันนี้นะคะเป็นเมนูฟองเต้าหู้นะคะ ซึ่งเป็น signature ของที่ร้านนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ เราจะทำการตัด
ในที่สุดนะคะ
ก็ทำได้
ก็รอจนกว่ามันจะเป็นชั้นให้เราได้ทานนะคะในที่สุดนะคะ ไหนแนนนี่ซังลองชิมสิคะว่ารสชาติมันจะเป็นเยี่ยงไร อืม
เรากินทั้งตะเกียบนี่เลยนะคะ
ไม่ได้ค่ะ อืมอร่อยมากค่ะ
ยังไม่ได้กินค่ะ
ยัง เหมือนกินน้ำเต้าหู้ไหมคะ
ใช่ค่ะ น้ำเต้าหู้ผสมซอสถั่วเหลืองค่ะ <laughs> แต่มันคือซอสโชยุ แบบอยากตบโต๊ะมากเลยอะค่ะ ค่ะสำหรับการให้คะแนนของอาหารนะคะ ก็ คลิปนี้เนี่ยแนนให้คะแนนอาหารไป 8 คะแนนนะคะ เพราะว่ารสชาติของอาหารจะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ ในแต่ละเมนู เพียงแค่ว่าจะเปลี่ยนวัตถุดิบนะคะ เท่านั้นหลักๆก็จะเป็นเต้าหู้แล้วก็เป็นซอสโชยุนะคะ ให้ 8 คะแนนนะคะ
ค่ะของแก้มก็คือให้คะแนน9คะแนนเพราะว่า1รสชาติกับสถานที่แล้วก็หน้าตาอาหารนะแก้มชอบตรงที่เขาแบบ ใส่ใจในรายละเอียดอาหารนะคะก็คือให้8บวก1เป็น9นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะ วันนี้เราสองคนก็เป็น EP สุดท้ายแล้วนะสำหรับแก้มแอนแนนพามาลองค่ะ
ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะทีมซังนะคะที่เป็นผู้สนับสนุนนะคะให้เราได้มาลิ้มลองนะคะอาหารญี่ปุ่นแล้วก็วัฒนธรรมการกินของญี่ปุ่นนะคะ ทุกๆ EP ที่ผ่านมาเลยนะคะขอขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะอยากจะขอขอบคุณทีมซังสำหรับอาหารมื้อนี้นะคะทีมซังโกจิโซซึมเดชิตา
ทิมซังโกจิโซซึมเดชิตาบ๊ายบายค่ะ
แจ่มมากเลยอะถ่ายรูปได้ไหม ถ่ายรูปกับดอกท้อได้ไหม ถ่ายรูปกับดอกท้อได้ไหม
หมุนเอง